ไร่องุ่นหัวหินฮิลส์วินยาร์ดเป็นไร่องุ่นแห่งแรกและแห่งเดียวของหัวหินค่ะ เป็นแหล่งผลิตไวน์ชั้นเลิศ แล้วก็ยังมีบริการนั่งช้างไว้สำหรับผู้ที่แวะมาเยี่ยมชมด้วยค่ะ นั่งชมวิวท่ามกลางบรรยากาศหุบเขาของไร่องุ่น หรือว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศขึ้นไปนั่งรับประทานอาหารหลากหลายเมนู ที่ร้านอาหารสไตล์บริสโตลในชื่อเดอะศาลาพร้อมๆกับชมวิวแบบพาโนรามาก็ได้ค่ะ
โอ้โหอาจารย์คะและตอนนี้นะคะเราก็จะมานั่งอยู่ที่ห้องอาหารเดอะศาลาไวน์บาร์แอนด์บิสโทรค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมีเชฟมาแนะนำอาหารให้เราได้รับประทานกันด้วยเมนูวันนี้เขาบอกว่าเด็ดมา
โอ้โหจริงป่ะ โอ้โห
ก ขอต้อนรับเชฟอีคิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอืม
ผมอีคิวครับ
โอ้โห
ค่ะ วันนี้มีอะไรมาแนะนำเราสองคนบ้างคะ
เอ่อเป็นทาปาสที่ทานคู่กับไวน์ครับ
นี่คือ
ตัวแรกคือสลัดเนื้อปูซอสแอปเปิลครับผม
โอ้โหสลัดเนื้อ้ปูซอสแอปเปิ้ล
โอ
ตัวที่สองก็เป็น
ตัวที่สอง
ตับห่าน terrine นะครับผม ก็จะมี
ว้าว
อ๋อตับห่านโอ้โห
ครับผม
ตัวที่สามครับ
ส่วน ตัวที่สามนะครับ goat cheese องุ่นสดนะครับ
อือหือน้ำลายสอละ
ไม่ไหวแล้วอะ
ตัวที่สี่ก็จะเป็นอกเป็ดครับผม
อันนี้คืออกเป็ด
อกเป็ดซอสมะขามครับ
ตัวสุดท้าย
ตัวที่ห้าครับก็จะเป็น coco lamb ครับผม
ต้องถ่ายภาพสักนิดนึงนะอาจารย์
รูปเลย
ลองชิมทีละอย่างดีกว่า
สงสัยต้องชิมแล้ว
ว่าแล้ว
รสชาติดีครับ
อืมอะไรคะต้องบอกว่านอกจากอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้เนี่ย
ครับ
ยังมีการไปขี่ช้างด้วยค่ะ
อ๋อเรียกว่าทานเสร็จขี่ช้างได้อีก
อื ม ไปย่อยได้ค่ะไม่รู้ว่าจะย่อยหรือจะเขย่าให้มันแบบ
มา
<laughs> ย่ำแย่เข้าไปใหญ่
เขย่า เรียงเรียงเรียงเขาเรียกเรียงอาหารเสร็จแล้วอาจจะไม่ได้มาทานต่อได้อีก
เรียงอาหารถูกต้อง งั้นเดี๋ยวเราจะทานต่อให้หมดนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปขี่ช้างกันแต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเชฟอีคิวมากๆค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ อาจารย์คะและอีกหนึ่งกิจกรรมที่นี่ก็คือการมาขี่ช้างแล้วก็
ครับ
กินองุ่น
เฮ้ยไม่ใช่ ขี่ช้างจับตั๊กแตน
อ้าว อ้าวเหรอคะ
อ่า
อาจารย์จับตั๊กแตนนะห้ามกินองุ่นหนูนะ
เออแต่ไม่รู้มีตั๊กแตนให้จับหรอ
ไปขึ้นช้างกันดีกว่าอาจารย์ <laughs>
ขึ้นไป
มาราเกสหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปา โลกแห่งอาหรับ เป็นดินแดนที่มีมนต์เสน่ห์เฉพาะตัว สร้างจินตนาการของหลายคนให้นึกไปถึงสีสันแห่งความลึกลับ เย้ายวน อบอวลไปด้วยรูป รส กลิ่น เสียง ที่ชวนให้ตกอยู่ในภวังค์ของความฝันค่ะ สำหรับใครที่หลงไหลบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปไกลโพ้นถึงโมร็อกโก ซึ่งหนึ่งใน character ที่ค่อนข้างจะโดดเด่นของสถาปัตยกรรมแนวโมร็อกโกนั่นก็คือ งาน Arabian style ค่ะ ที่มีพื้นฐานมาจากอาหรับ ทำให้เมืองแห่งนี้มีสีสันและดีไซน์ที่สวยงาม แปลกตา ฉีกแนวไปจากที่พักทั่วๆไปค่ะ
ต้องบอกว่าที่นี่นี่โอ้โหสีสันแล้วก็บรรยากาศมันดีมากอาจารย์ถ่ายรูปสวยไหมคะ
สวยสวยสวย ใช่เมื่อกี้ก็ถ่ายออมไปเยอะเลยแหละ
เป็นเพราะว่านางแบบสวยด้วยแหละอาจารย์
สถานที่ด้วยประกอบกันทุกอย่างต้องประกอบกันนะครับ
ใช่ค่ะทุกอย่างต้องประกอบกัน
แล้ววันนี้เนี่ยพอพอผมต้องการที่สถานที่เยอะผมก็เลยเปลี่ยนจากการคือแต่ปกติเพราะเทรเนี่ยเราก็จะถ่ายแบบประเภทเจาะคนไง
ค่ะ
แต่ทีนี้เราก็จะใช้เลนส์วายเป็นหลัก
อืม อาจารย์คะ
อือฮึ
ที่มันเลิศคือมันมีจากุซซี่อยู่ในห้องเนี่ยแหละคะ
อ่าฮะ
โอ้โหอาจารย์คะที่นี่ก็สวยไม่ใช่เล่นเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
แต่ว่าก่อนที่อาจารย์จะถ่ายแถวนี้นะ
ครับ
อาจารย์สอนเทคนิคในการถ่ายภาพให้ออมกับคุณผู้ชมได้ทราบก่อนดีกว่าค่ะว่าจะต้องใช้เทคนิคอะไรยังไงบ้าง
อ่าได้ เมื่อสักครู่เราถ่ายไปเยอะแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมใช้กล้องของ
ค่ะ
Canon EOS เจ็ดดี นะครับ
ค่ะ
แต่ผมเปลี่ยนเลนส์เป็นเลนส์ wide angle เป็นเลนส์ Sigma สิบสอง ยี่สิบสี่
มันช่วยในเรื่องอะไรคะ
นะครับ คือปกติเลนส์มุมกว้างเนี่ยหรือเลนส์ wide angle เนี่ยก็จะเป็นเลนส์ที่สำหรับถ่ายภาพทิวทัศน์เป็นหลักหรือสถาปัตยกรรมื
อ มค่ะ
ทีนี้วันนี้ผมก็จะเอาเลนส์มุมกว้างมาถ่ายคนคู่กับวิวบ้าง
อ่าเอามาคู่กัน
คือประเด็นที่หนึ่งก็คือว่ามีข้อดีก็คือว่าหนึ่งมันเนื่องจากมันเป็นเลนส์มุมกว้างก็สามารถเก็บมุมกว้างได้
อืมค่ะ
เห็นวิวทิวทัศน์ด้วยเอาคนด้วย
อ๋อ ก็คือสมมติว่าภาพทิวทัศน์ใหญ่ๆ
อ่า
แต่เราสามารถเก็บได้หมดเลยอืมค่ะ
อ่านะครับในขณะเดียวกันเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณสมบัติของเลนส์มุมกว้างคือว่ามันจะได้มุมที่แปลกตาไปเช่นว่า
อืมค่ะ
วัตถุที่อยู่ใกล้เลนส์ก็จะรู้สึกใหญ่ขึ้นในขณะที่วัตถุที่อยู่ไกลเลนส์ก็เล็กลง
ค่ะ อ
นะครับแล้วก็วัตถุที่เป็นเส้นตรงเนี่ยถ้าอยู่ด้านซ้ายขวาของเลนส์เนี่ยมันก็จะมีเส้นที่เป็นศอกเข้ามาอย่างเช่นถ้าถ่ายคนเนี่ยยิ่งถ้าคนที่มีช่วง
ื ม
เรายืนเต็มตัวเนี่ยก็จะเห็นช่วงขาที่ยาวขึ้นถ้าเราถ่ายแนวเสยขึ้น
ค่ะ อื ม โอ้โห อย่างนี้ใครขาสั้นนี่โชว์ขานิดนึงถ่ายแล้วสวยเลย
นะ นะ อ่าถ่ายแนวเสยขึ้น หรือว่าถ้าเราถ่ายแบบจี้ลงไปจี้ลงไปที่หน้าคนเนี่ยคนก็จะหน้าออกจะบานนะแต่ก็จะได้ลุกมองที่แปลกตาออกไปที่อาจจะเป็นสไตล์ที่วัยรุ่นอาจจะชอบใช่ไหมถ่ายแบบ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มุมมุมก้มๆอะไรเงี้ย
ถ่ายแบบมุมกดอะไรอย่างนี้
อ่าอะไรเงี้ยอันนี้คือคุณสมบัติเด่นเฉพาะของเลนส์มุมกว้างซึ่งผมก็เลยเอาเลนส์มุมกว้างมาลองถ่ายกับคนกับวิวดู
อืมค่ะ
นะทีนี้วิธีการเซตก็คือผมจะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด
ค่ะ
เอ วี นะโหมดเอ
เป็นโหมด เอวี
วี ซึ่งเป็นโหมดที่ควบคุมรูรับแสง
ค่ะ
นะเราจะเน้นการควบคุมรูรับแสง
ค่ะ
ส่วน shutter speed ปล่อยให้กล้องมันจัดการ
จัดการเอง
นะทีนี้พอเปลี่ยนเป็น เอ วี ปั๊บเราจะเปิดรูรับแสงที่ประมาณกว้างที่สุดของเลนส์ตัวนี้ซึ่งก็ประมาณที่ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดหก นะขึ้นอยู่กับว่าลักษณะคือถ้าเราวายมากเนี่ยเราได้ถึง
อืมค่ะ
สี่จุดห้า
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็น ยี่สิบสี่ ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบสี่ มอมอ ก็จะกลายเป็น ห้าจุดหก
ห้าจุดหก
นะคือกว้างสุดของมัน
ค่ะ อืม
นะครับเพื่อให้เน้นตัว คน
ค่ะ
คือตัวน้องออม แล้วก็ฉากหลังอาจจะเบลอนิดๆแต่เบลอไม่มาก
อืมก็จะดึง
เพราะเนื่องจากว่าเป็นเลนส์มุมกว้างดังนั้นด้านหลังก็อาจจะเบลอไม่มากนะแต่เบลอนิดๆพอนะครับ
ดึงตัวเข้ามา ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วทีนี้วิธีการเซตสีสัน คือเราก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเราใช้ Canon เนี่ยมันดู soft ไปหน่อย เราอยากได้สีที่จัดจ้าน
อืม ค่ะ
แล้วก็มีความคมชัดที่สูงขึ้น
อ่า อย่างนี้เราจะดึงสีออกมาได้ไงคะ
เราจะทำยังไงนะทำยังไงก็คือว่าเริ่มต้นเราก็เข้าไปที่โหมด Picture Profile ซึ่งก็จะเป็นสัญลักษณ์เนี่ยเป็นรูปถาดสีเนี่ยนะกดลงไปนะครับพอกดลงไปปั๊บเราเลื่อนไปที่คำว่า
ค่ะ อ่า
Portrait ก่อนนะเพราะเราจะถ่ายคนเป็นหลักเนี่ย
Portrait ค่ะ
เพื่อให้สีสันสีผิวเนี่ยเนียนขึ้นนะครับสีผิวอมแดงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เพราะเราใช้ Portrait พอพอปรับไปที่ Portrait ก่อนที่จะกด Set เนี่ยเราไปกด Information
ค่ะ
กด Info ปั๊บเราสามารถไปตั้งรายละเอียดของมันนะครับ
อ๋อคือ
ไปที่ Sharpness
ปรับสีปรับแสงได้
อ่า Sharpness ก็คือความคมชัดนะความคมชัดปกติมันตั้งไว้เนี่ยในแง่ของการถ่าย
ค่ะ
Portrait มันจะ soft หน่อย
ค่ะ
เราก็จะถ่ายให้คมชัดขึ้น เพราะว่าเราจะถ่ายื
อ ม
วิวทิวทัศน์ด้วย เราต้องการความคมชัด
ค่ะ
เราก็กด sharpness แล้วก็กดเซตปั๊บแล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อนลูกศรไปทางขวาขึ้นมาหนึ่ง
เราควรจะเท่าไหร่ดีคะ
stop
ประมาณ
สักหนึ่งหนึ่งก็ได้คือก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนละอย่างผม
แค่หนึ่งก็พอใช่ไหมคะ ว่าอยากได้คมแค่ไหน
อ่าอย่างผมอาจจะตั้งไว้เลยขึ้นมาอีกสักบวกหนึ่งพอละ
ค่ะ
ก็กดเซตโอเคทีนี้แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างคือ saturation
ค่ะ
saturation คือเรื่องความอิ่มตัวของสี
อืมค่ะ
สังเกตไหมครับว่าผมถ่ายเนี่ยสีมันจะออกจัดขึ้น
ใช่ค่ะสีจัดมาก
สีมันออกมาขึ้นมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ตรง saturation เนี่ยปกติมันจะตั้งไว้ที่ศูนย์เราก็กดเซตปั๊บแล้วเราเลื่อนมาอาจจะประมาณบวกหนึ่งถ้าสีอยากจะจัดกว่านี้อาจจะบวกสองก็ได้
ก็บวกเพิ่มไปก็ได้แล้วแต่ใช่ไหมคะ
นะครับแต่สีอาจจะเกินจริงไปนิดหนึ่งก็ถ้าเราชอบก็ไม่มีปัญหา
อืมค่ะ ได้ค่ะ
นะตรง ในที่นี้เราจะบวกประมาณบวกหนึ่งนะครับกดลงไปนะครับตอนนี้เราก็จะได้โปรไฟล์ของสีที่เราต้องการที่เป็นถ่าย
ค่ะ
portrait และสีจัดขึ้นมาหนึ่ง stop ในขณะเดียวกันความคมชัดจะสูงขึ้นอีกหนึ่ง stop
ค่ะ
ทีนี้ ในกรณีที่เราถ่ายเนี่ยมันก็จะมีทั้งย้อนแสงกับตามแสงนะก็ให้ระวังตรงนี้ด้วยก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องถ่ายย้อนแสงมากๆเนี่ยหน้าก็อาจจะ
อ่าค่ะ อาจจะมืด
มืดได้นะครับก็อาจจะถ้าเรามีแฟลชในตัวเราก็ใช้แฟลชโดยการกดแฟลชเพื่อจะลบเงา
ค่ะ อืมค่ะ
นะช่วยช่วยด้วยสังเกตว่าบางรูปเนี่ยผมก็จะใช้แฟลชตกลบเงาด้วย
ช่วยให้มันสวยขึ้น ค่ะ
นะ
อืม
ก็จะในบางกรณีที่เราถ่ายตามแสงก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ปิดลง
อ่า แค่นี้ใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าแค่นี้เราก็จะได้ภาพ
แค่นี้ อือหือ
บุคคลคู่กับวิวที่ค่อนข้างสวยงาม แต่ว่าได้มุมมองที่แปลกตา
ค่ะ
ทีนี้การการการถ่ายมุมมองนี่ก็จะอยู่ที่เราละแทนที่เราจะถ่ายแนวตรงเราก็อาจจะถ่ายแนวเสย
อ่า
นะครับ หรือแนวก้มบ้างเพื่อให้มุมมองที่แปลกตาออกไป
ใช่ค่ะ หรืออาจจะด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่านะครับแล้วก็หาฉากหาพ็อปเข้ามาใส่
ว่าแล้วอาจารย์เราก็ลองถ่ายตรงนี้ดูดีกว่า
เราถ่ายตรงนี้อีกทีหนึ่งโอเคครับได้เลย
ตรงนี้สวยค่ะ
เนี่ยอย่างมุมเนี้ยมันจะได้ได้มุมของส่วนโค้งวิ่งเข้าไปนะที่ตัว
ค่ะ
แล้วก็ได้ตรงบริเวณโคมด้วยนะถ้าผมถ่ายเสยขึ้นนิดหนึ่ง เลนส์มุมกว้างก็จะเก็บได้ค่อนข้างจะเยอะ ทีถ้าผมจะลองถ่ายกดดูถ้าถ่ายกดเนี่ยหน้าก็ออกจะ
อืม
บานแต่ว่าอาจจะถูกใจวัยรุ่น ทีนี้เราอาจจะใช้ส่วนโค้งให้มันเป็นประโยชน์เราจะโอเคให้ออกนั่งตรงนี้นะ
แล้วก็มานั่งตรงนี้
เขาว่าการถ่ายรูปก็เหมือนการทำอาหาร ช่างภาพก็เหมือนพ่อครัว กล้องก็เหมือนอุปกรณ์ในการทำอาหาร การควบคุมกล้องก็เหมือนการควบคุมเครื่องมือประกอบอาหาร ต้องฝึกใช้ให้คล่อง การเซตค่าต่างๆของกล้องก็เหมือนกับการเตรียมเครื่องปรุง องค์ประกอบเหล่านี้ล้วนมีความสำคัญเท่าๆกัน การจะเป็นพ่อครัวหรือช่างภาพที่ดีได้ สิ่งสำคัญที่สุดอย่าลืมใส่ใจลงไปทุกครั้งนะครับขอให้ทุกท่านถ่ายภาพอย่างมีความสุขครับ